ครับผมสวัสดีด้วยนะครับผมเจอกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปดูคลิปรีวิวเครื่องมินิออโต้นะครับแล้วข้างหลังของผมนี้ก็คือเจ้ามินิออโต้ตัวใหม่ล่าสุดพร้อมอุปกรณ์เสริมที่ผมกำลังจะมาแนะนำนะครับให้ทุกคนได้เห็นกันนะครับไปเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้นะครับเป็นชุดอุปกรณ์ loading auto นะครับเวลาเขาทำงานเนี่ยนะครับผมชุดเนี่ยจะทำการ flip auto นะครับกระบอกลมตัวนี้ก็จะทำการสั่งงานนะครับพลิกแบบนี้เลยพลิกปุ๊บพอพลิกเสร็จเนี่ยนะครับตัวแก้วก็จะถูกเทลงสู่ระบบสายพานลำเลียงนะครับชุดนี้ก็เป็นสายพานสายพานก็จะค่อยๆแบบขยับมาทีละนิดทีละนิดเราสามารถที่จะตั้งได้ว่าจะให้สายพานเนี่ยขยับมากหรือว่าขยับน้อยนะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นตัวคีบแก้วตัวคีบแก้วตัวนี้เป็นตัวคีบแก้วที่ดีไซน์ใหม่ล่าสุดค่อนข้างที่จะนิ่งเสถียรมากๆที่สุดแล้วในทุกเวอร์ชันนะครับที่เราทำมานะครับชุดนี้นะครับก็เป็นชุดระบบกระบอกลมจะทำการดันแก้วเนี่ยนะครับบางทีเนี่ยแก้วเนี่ยมันใส่ไปไม่สุดพอมันใส่ไปไม่สุดเนี่ยแล้วถ้าเราไม่มีชุดนี้คอยดันเนี่ยนะครับมันอาจจะทำให้ขอบแก้วเนี่ยไปกินบล็อกสกรีนแล้วเกิดความเสียหายได้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นหน้าจอทัชสกรีนที่เราดีไซน์ให้มันสามารถที่จะโยกหรือว่าเคลื่อนย้ายปรับตำแหน่งมาฝั่งซ้ายฝั่งขวาได้แล้วก็มาถึงส่วนสำคัญนะครับตัวนี้ก็เรียกว่าเป็น servo motor นะครับข้อดีของ servo ก็คือนิ่งแม่นยำง่ายต่อการ setting มากๆฝั่งนี้ก็เป็นตัว vacuum นะครับทำหน้าที่วิ่งเข้าไปดูดตัวแก้วแก้วที่จะสกรีนแล้วเนี่ยนะครับเขาก็จะทำการดูดออกมาเขาก็จะวิ่งไปดูดแก้วออกมาเสร็จปุ๊บ แล้วเขาก็จะมาวางวางแบบนี้ มันก็จะอยู่ในลักษณะประมาณนี้ไหลเข้าสายพานไปเรื่อยๆตัวนี้เป็น conveyor มี สิบสอง station ปกติค่าธรรมชาติของยางปาดถ้าจะเอาให้งานสวยจะต้องแบบอยู่กึ่งกลางของแก้วเลยพอบางทีมันไม่ได้อยู่กึ่งกลางมันอาจจะเหลื่อมซ้ายเหลื่อมขวานิดหน่อยมันก็ส่งผลให้งานอ่ะมันเบลอได้เราเลยให้มันมี สิบสอง station วันนี้ก็จะเป็นตัวเป็นตู้อบหรือว่าเป็น dry oven นะครับตัวตู้อบมันทำหน้าที่ให้ตัวหมึกมันแห้งพอมันแห้งเรียบร้อยเสร็จเราก็มาสู่ตู้อบลมเย็นพอหมึกแห้งแต่ตู้อบลมเย็นเนี่ยเราอยากให้ตัวแก้วพลาสติกเนี่ยพอมันผ่านความร้อนเราต้องการให้มันคลายความร้อนให้มันเร็วที่สุดตัวนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวเก็บแก้วนะครับซึ่งเป็นการเก็บแก้วแบบออโต้เลยเป็นเครื่องที่ช่วยอำนวยความสะดวกแล้วก็ประหยัดคนมากๆนะครับผมตัวนี้เราก็จะมีตัวเซ็นเซอร์ในการนับมันครบห้าสิบพอคนเห็นป่ะเดี๋ยวพอห้าสิบเสร็จปุ๊บกระบอกลมมันจะทำอ่าลักษณะ ประมาณนี้นะครับยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับลูกค้าท่านใดน่าสนใจตัวเครื่องสกรีนนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเบอร์ตรงผม ศูนย์ แปด หก แปด สี่ สอง หก แปด ห้า เก้า ผมทีมงานผมยินดีให้คำปรึกษาเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับผมบ๊ายบาย